ผมเจอต่างหูทองคำขาวแค่
แค่
20 บาทที่โกดังของมือสองจังหวัดสุราษฎร์วันนี้ผมกลับมาที่โกดังของมือสองอีกแห่งในจังหวัดสุราษฎร์ที่นี่คืออีกหนึ่งแหล่งที่รวมของเก่าของแปลกที่หลายคนอาจไม่คิดว่ามีของมีค่าซ่อนอยู่หวังว่าจะเจออะไรที่น่าสนใจอีกครั้งนะครับดูเหมือนว่าจะคัดมาแล้วบางส่วนก็ยังมีของที่น่าสนใจอีกเพียบเดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆในกองเครื่องประดับผมเจอสิ่งนี้ต่างหูโบราณสีทองหนึ่งคู่ต่างหูคล้ายสีทองโบราณมีน้ำหนักสุดๆความเป็นไปได้งั้นผมจะเก็บกลับไปตรวจดูผมลองคุ้ยไปอีกเรื่อยๆผมก็เจออีกชิ้นต่างหูทองคำขาวนี่สิครับเพื่อนๆต่างหูคล้ายทองคำขาวคู่นี้ลายโบราณดูเหมือนของเก่านี้แค่
ที่ วัน ที่ หวัง ครับ แต่ แต่ ใน ต่าง ต่าง ดู มี และ ผม ครับ ดู ต่าง ลวด ชิ้น
20 บาทเราจะลองเก็บกลับไปตรวจดูวันนี้เราได้ของที่น่าสนใจมาถึง
เรา วัน
2 ชิ้นเลยครับทั้งต่างหูสีทองต่างหูคล้ายว่าจะเป็นทองคำขาวเป็นทองคำแท้หรือเปล่าสงสัยนี้ต้องได้รับการพิสูจน์ได้เตรียมเครื่องตรวจทองดิจิตอลไว้พร้อมแล้วครับเครื่องนี้จะใช้การนำไฟฟ้าในการตรวจกันที่ชิ้นแรกเลยครับหูโบราณสีทองคู่นี้ได้มาในราคา
ทั้ง และ จะ ความ ผม เริ่ม ต่าง ที่
20 บาทจะเป็นทองคำแท้หรือเปล่าช่วยกันลุ้นไปพร้อมกันนะครับโอ้โหผลปรากฏว่านี่ไม่ใช่ทองคำนะครับหลังอีกแล้วครับทุกคนน่าเสียดายมากๆครับไม่เป็นไรเรายังมีอีกชิ้นไปต่อกันชิ้นที่2ครับต่างหูคล้ายทองคำขาวลายโบราณคู่นี้ได้มาราคาแค่
มัน ช่วย โอ้ ไง ครับ ที่
20 บาทจะเป็นทองคำแท้หรือเปล่าเพื่อนมาช่วยลุ้นไปพร้อมกันนะครับโอ้โหผลปรากฏว่านี่ก็ไม่ใช่ทองนะครับแอบเสียดายมากครับเพราะผมเคยเจอทองคำขาวสีนี้เลยแม้วันนี้สมบัติที่เราเจอยังไม่ใช่ทองคำแท้ๆแต่ความตื่นเต้นในการค้นหาแต่ละครั้งคงเป็นเสน่ห์ให้ดึงดูดใจเสมอครับยังเหลืออีก2โกดังลับในจังหวัดสุราษฎร์ติดตามไว้เพื่อรอชมคลิปใหม่ด้วยนะครับ
มัน เพื่อน แอบ แม้ ยัง แต่ ครั้ง กด